พามาชมบรรยากาศต่อนะพี่น้องในคอกนะครับของว่าหมวดมิตรนะครับพี่น้อง อยู่ที่ค่ายปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับฝั่งนี้ย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยนะครับนี่ เขาคอกมาแล้วก็นอนนะพี่น้องพักผ่อนนะครับแสดงว่ากินอิ่มแล้วนะพี่น้อง ขั้นยังต่ำกันส้นกันอยู่แสดงว่ายังบ่อิ่มนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็สังเกตสวงนะพี่น้อง สวงยังเต็มสุโตนะครับ แสดงว่ากินอิ่มแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้อง กินอิ่มแล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พ่อคุ้มฝูงนะครับนี่ตัวนี้เปิดอยู่นะครับนี่ ตัวเท่าโบสนี่นะพี่น้องเลือดลอยสายลำพญากลางนะครับกรมปศุสัตว์ ตัวนี้ประมาณเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องแล้วก็มีตัวเท่าอีกตัวหนึ่งโบโบสนะครับหกหมื่นนะครับ ตัวนี้ปีหกสองนะครับเกิดปีหกสองเดือนห้านะพี่น้อง ถึงสองตัวเลยนะครับ ตัวหนึ่งหกหมื่นนะครับตัวโบสเจ็ดหมื่นนะครับ กินอิ่มนอนหลับนะพี่น้อง แม่งบ่กวนนะครับ จังได้ก็อ้วนนะครับพี่น้องอันนี้นี่ เบิ้งคอกนะพี่น้องนี่คือคอกนะครับบ่มีหลังคานะครับ เป็นเหล็กเอามาต่อประกอบกันซื่อๆนะครับ บรรยากาศนะพี่น้องดีนะครับ อากาศดีบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง สะออนนะครับมาย่ำใดก็สะออนนะครับ งัวร้อยยี่สิบตัวเลี้ยงผู้เดียวนะครับพี่น้อง ไหลเลี้ยงผู้เดียวนะครับ กะ รอเปิดช่วง ช่วงเปิดบ่ทันแน่นอนนะพี่น้องเดี๋ยวรอ บ่บ่ฮู้ข่าวว่า เปิดนะครับสิมาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง ติดตามให้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เปิดนะครับหลายคนสอบถามเขาบ่าวม็อบมาว่าราคาประมาณเท่าใดนะครับ บ่าวม็อบก็บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้ว่า เปิดหลายปานใดนะครับต้องเพราะว่าบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดนะครับเพราะว่าหมวดเราก็บ่ทันได้บอกนะครับพี่น้อง ลมเย็นนะพี่น้องช่วงนี้ก็แมงก็บ่ค่อยหลายนะครับหน้าหนาวนะครับ แต่ว่าก็พอมีนะพี่น้องก็ฉีดยาไล่แมลงอยู่นะครับ ก็ หมวดแล้วก็เบิ้งนะพี่น้องคันแมลงเริ่มหลายก็ฉีดนะครับ สองสามมื้อฉีดนะครับ งัวสิอ้วนนะพี่น้องบ่มีแมลงนี่งัวสิอ้วนนะครับ แมลงยุงนี่สำคัญนะพี่น้องต่อให้กินอิ่มนอนหลับซ้ำใดนะพี่น้องคอกดีปานใด แต่แมงหลายยุงหลายนี่บ่มีทางสิอ้วนนะครับ โส้มนะครับ นั่นคือปัญหาหนึ่งนะครับที่ว่าเฮ็ดให้งัวบ่อ้วนนะครับ ไป พาเลาะเบิ่ง ข้างๆคอกอีกนะครับ นี่นะครับพี่น้อง <laughs> อ้วนตึ๊บนะครับเนี่ย ลำตัวยาวแข้งขาดีนะครับตัวผู้นะครับพี่น้อง ลำตัวสวยเลยนะพี่น้องเหลี่ยมสวย รอเลยนะครับนี่ นี่นะพี่น้องผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขานะครับรุ่นนี้กำลังใส่ดีนะครับนี่ อายุบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ โคนเขาอ่อนๆนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้สิบโตนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทเก็บเงินปลายทางนะครับ พร้อมส่งนะครับพี่น้อง เก็บได้เป็นปีนะครับพี่น้องเก็บได้เป็นปีสองปีไว้แต่เก็บไว้ดีๆนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะพี่น้องขวดหนึ่งเฮ็ดได้น้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับขั้นซ้ำตัวน้อยนี่นะครับเฮ็ดได้สามตัวนะครับพี่น้องกระตกตัวละสามสิบกว่าบาทนะครับขวดละร้อยนะครับ ตกตัวละสามสิบสามบาทนะครับเพราะว่าขวดละร้อยนะพี่น้อง ค่าส่งห้าสิบบาทเก็บปลายทางห้าสิบบาทนะครับขั้นใส่ตัวกลางนี่นะครับพี่น้อง ตัวกลางกับน้ำหนักประมาณสองร้อยกว่านะครับ ก็ใส่ไปเลยขวดหนึงนะครับพี่น้องกันเฮียกันอันนี้น้ำนะครับ ว่าประมาณแปดเก้าเดือนนะครับ นี่นะครับใส่ไปเลยขวดหนึงนะพี่น้องเกินบ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าขั้นใส่หน่อยหลายก็สิประสิทธิภาพยาบ่เต็มที่นะครับ ขั้นซ้ำแม่นี่นะพี่น้องแม่ใหญ่นี่ก็ขวดหนึ่งกับอีกเครื่องขวดนะครับ ใส่ไปเลยนะพี่น้องที่ลาดหลังตอนผิวหนังแห้งนะครับ ที่ แล้วก็สิคอยซึมเข่านะพี่น้องขั้น ซึมบ่ทันก็ให้ ใส่ถุงมือแล้วก็ลูบๆเด้นะพี่น้องมันสิได้ซึมเร็วบ่เหี่ยหลายนะครับ ขวดละร้อยนะพี่น้องแล้วก็มียาไล่แมลงนะครับไส้ผาดสองห้าศูนย์ อี ซี นะครับ ขวดละสองร้อยนะครับพร้อมส่งเงินโอนนะครับขั้นเก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผสมน้ำได้ สามสิบฮอดห้าสิบลิตรนะพี่น้องฉีดพ่นน้ำโตงว่าน้ำคอกนะพี่น้องเพื่อลดแมลงลดโรค lumpy skin นะครับลดโรคที่มาจากแมลงนะครับพี่น้อง มี แล้วก็มี ไม้เก่างัวนะครับพี่น้อง แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับสแตนเลสนะครับบ่เป็นสนิมนะพี่น้องรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ พร้อมส่งนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเฟซนะครับเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ นี่นะพี่น้องเกลือแร่ก็สำคัญนะครับ เอามาใส่ให้นะพี่น้องมีเกลือนะครับพี่น้อง เกลือพวกเกลือเป็นเม็ดนะครับ แล้วก็เกลือแร่นะครับเอาไว้ให้เลียนะพี่น้อง สำคัญนะครับ เพื่อสุขภาพงัวนะครับ โอ้เท่าโบตัวนี้อย่างงามเลยนะพี่น้องกระดูกแข้งขาดี มากๆเลยนะครับ คอกกระโยงสิละนะพี่น้อง ผู้ใด ถามหาเรื่องคอกนะครับ เอาเงินสิไปเฮ็ดคอกนะพี่น้องไปซื้องัวมาไว้ก่อนนะพี่น้อง คอกบ่สามารถเฮ็ดเงินให้งัวได้นะครับบ่สามารถเฮ็ดเงินคืนทุนให้เฮาได้นะครับ งัวนะครับมีแต่งัวสิเฮ็ดกำไรคืนทุนให้เฮาได้นะครับ งัวเป็นผู้ออกลูกนะครับ ขยาย เงินทุนเฮากลับขึ้นมานะครับขยายกำไรเฮานะครับ คอกงัวเฮ็ดพออยู่ก่อนนะพี่น้องพอมีบ่องหลบฝนหลบแดดนะครับ จักหน่อยกับพ่อนะพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดหรูนะครับทุนมันจมนะพี่น้อง ก็จังซี่ละนะพี่น้องนี่คอก หลักหมื่นนะครับ คอกหลักหมื่นนะครับค่อยๆต่อเติมมาเรื่อยๆนะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งว่านะพี่น้องหลักล้านนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ตีเฉลี่ยไปเลยนะครับพี่น้องตัวละสี่หมื่นนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ตีเฉลี่ยไปเลยนะครับพี่น้อง เฉลี่ยตัวละสี่หมื่นนะครับสี่ล้านนะครับพี่น้อง สิบตัวสี่แสน สี่ล้านแปดแสนนะครับ คิดคร่าวๆนะพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ นู้นนะครับพี่น้องไปนำหาลูกนะครับเบิ่งได้ลูกมาบ่นะครับ ห้องมาแล้วนะพุ่นนะ เห็นบ่นะครับเบิ่งเห็นลูกบ่นะครับ ก็เป็นปัญหาปัญหาหนึ่งนะพี่น้องสำหรับงัวฝูงนะครับ ถ้าลูกน้อยอยู่นะพี่น้องตามฝูงบ่ทันนะครับไปเลี้ยงหมองป่าหลายนะครับ ก็สิมีปัญหาเรื่องลูกไปลักนอนน้ำป่าน้ำ ป่าหญ้าลีนอนนะพี่น้อง หาบ่เห็นนะครับ แต่ว่าขั้นมื้อเช้านะพี่น้องขั้น ไปหาทางเก่าก็เห็นนะครับเดี๋ยวเมียก็ไปหาเห็นนะครับ แต่ว่าก็คันหมาหลายก็เสี่ยงแน่นะพี่น้อง ย้านหมากัดนะครับ โอ้สะอ่อนสุดง้อหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ห่าวดีนะครับ เนี่ยรุ่นรุ่นมีเขากับรุ่นเก่าๆนะครับ กินอิ่มแล้วก็สินอนหลับจังซี่แหละนะพี่น้องนอน มาหอดคอก็นอนนะพี่น้องบ่ฮ้องบ่ซนบ่ตำกันนะครับแสดงว่าอิ่มนะครับ นี่เริ่มมีเริ่มมีแมลงวันแล้วนะพี่น้อง ต้องค่อยๆเริ่มฉีดนะครับฉีดยาไล่แมลงนะครับ มีแต่หัวค่ำนะพี่น้องเด็กๆมาคันลมหลายกับบ่มีนะครับหน้าหนาว ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เจอไหมครับ ไอตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยไม่ใช่มั้งครับ ไปรีนอนอยู่ไหนนะครับ ไอตัวนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ไปนำหานะครับ ไปรีนอนอยู่แถวใดนะครับ กังโอ้โห เป็นสิบครับหมาเป็นสิบ ยี่สิบนะพี่น้องหมาหลายหลาย อยู่แถบนู้นนะครับนะครับ
น่าน่าจะแถบนู้นเนี่ย
ก็อยู่แถบ
ไม่ใช่ ไปตามลูกไป ไป
นำหาลูกนะพี่น้อง
แม่มันตามเองอะเดี๋ยวก็เจอ
ครับ คนหาบ่ค่อยเห็นหรอกนะครับ ต้องให้แม่ไปนำนะครับเพราะว่าแม่ จะจำกินได้นะพี่น้อง มา <laughs> กำลังเป็นตาหักนะพี่น้องสะดือกำลังสีแห้งนะครับ กำลังสีหลุดนะครับ <laughs> คูคูนะพี่น้องหวงนะครับ หวงลูกนะครับ ตัวนี้ก็มีคนทับท่ามมาแล้วนะพี่น้อง ตัวนี้ลำตัวดีนะพี่น้องแข้งขายาวนะครับลำตัวยาวนะครับ ลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับรอนะครับหน้าตารอ นี่แม่เขานะพี่น้องแม่เป็นแม่รุ่น น่าจะให้ลูกมา ห้าหกตัวแล้วนะพี่น้องเป็นรุ่นแม่เก่าเก่านะครับที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาไว้นะครับแต่ว่าให้ลูกดีนะพี่น้องเก็บไว้นะครับก็เลยเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับนี่ มีคนถาบทามนะพี่น้องแต่ก็บ่ได้เปิดจองนะครับเหตุผลที่บ่ได้เปิดจองคือ หามันเจ็บมันไข้มันป่วยนะครับพี่น้องเหยียบกันแข้งขาหักหางขาดนะครับ เดี๋ยวสิมีปัญหานะพี่น้องกะหอดมือกะหอดยานมกะใครมาเบิ่งเอานะพี่น้องโทรติดตามเรื่อยๆนะครับ ไปนี่นะครับพี่น้อง อู้นอน สำบายคักนะครับ กินอิ่มนอนหลับนะครับ อู้ตัวนี้ก็งามนะพี่น้องนี่ตัวยืนอยู่นี่นะครับเนี่ย สาวน้อยนะครับบ่าวมันเท่านะครับเห็นแต่ท้ายนี่นะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวม็อบสิล่ากันไปก่อนนะพี่น้องมืดแล้วนะครับมื้อนี้ต้อง ฝ้าวกลับจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามี หมูรอกินข้าวนะครับพี่น้อง กลับมืดหลายบ่เห็นหอดทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ